OPHTUS Night Talk นี่ครับก็จะเป็นแว่น OPHTUS ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ เพราะว่า OPHTUS เนี่ย เอ่อผลิตมารุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับนะครับพอดูเดี๋ยวมาดูกล่องกันดีกว่านะครับ อุ้ยเฮียมาดูกล่องกันดีกว่านะครับพอดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก้มเข้ามา นี่นะครับทางด้านของกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกดเอ่อไม่ใช่ผมจะกด คือยังไงอะแพ็กเกจของกล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นแน่นหนานะครับคุณดูนะก็กล่องก็โคตรสวยเลยทำโคตรดีนะครับอ่าอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นเอ่ออ่านไม่ออกครับประเด็นคือถ้ามึงใช้มึงไม่ต้องอ่านตรงนี้นะครับเพราะว่ามาดูคลิปกูดีกว่านะครับเพราะว่าผมผมอ่านไม่ออกนะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นเอ่อบัตร อะไรอะ บัตรอะไรอะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคุณดูนะข้างในก็จะประมาณนี้นะครับนี่ไงแว่นของเราคุณดูเป็นไงแพ็กเกจนะครับโคตรน่าใส่โคตรน่าใส่นะครับคือผม ทั้งชีวิตไม่เคยใส่แว่นเลยนะครับตาก็เลยสภาพนี้นะครับผมก็คือผมจ้องจอคอมจ้องอะไรเนี่ยเป็นเวลาโคตรนานนะครับจนผมได้รู้จักแว่นตัวนี้นะครับชื่อว่าแว่น OPHTUS OPHTUS ไม่รู้จักออม OPHTUS เนี่ยก็คงจะต้องโดนกระทืบปากซะแล้วนะครับคุณดูนะ คุณภาพคุณภาพวัสดุของแว่น OPHTUS เนี่ยคือมันเปรียบเทียบเหมือนแว่น สองหมื่น หรือว่าแว่น สามหมื่น หรือว่าแว่นเป็นแสนๆเป็นล้านๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกล่องทั้งหมดก่อนถ่ายมา ข้างในผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรงามๆนะครับผมอันนี้จะเป็นเอ่อนี่นะครับอันนี้สำคัญ อันนี้คือคู่มือนะครับทางด้านของแว่นนะครับแต่ถ้าถามว่าดูไหมหืออ่านไม่ออกมาเอ่อแว่น OPHTUS ตัวนี้นะครับนิยมนะใช้ในเอ่อสถานของสตรีมเมอร์หรือว่าเอ่อนักแข่งพวกนักแข่งอีสปอร์ตนะครับคุณดูนะนี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองมาแกะดูกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างมาใกล้ๆครับผม โป้ง นี่นะครับทั้งแว่นของผมก็จะ นี่นะครับท่านผู้ชมเอ่อแกะมาเนี่ยทางด้านของแว่นของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณดูแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีอันนี้ผมไม่รู้จักว่ามันคือผ้าอะไรรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเช็ดแว่นเช็ดอะไรหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะคุณดูนะแต่รู้สึกว่าเลนเนี่ยจะเป็นเลนคล้ายๆสีเหลืองออกออกเหลืองๆนะครับแต่เนี่ยแว่นอันเนี้ยนะคุณดูนะมันทำจากสแตนเลสนะครับสามารถบิดงอได้นะครับคุณดูนะเดี๋ยวผมจะบิดงอให้ดูนะครับคือเอาง่ายๆนะ มึงใส่แว่นมึงจะงองี้ไหมมึงจะงองี้ไหมนี่คือผมทำแรงแบบ โคตรแรงอ่ะคือปฏิกิริยาเนี่ยทำเอ่อไม่ให้เกิดเหงื่อนะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดอาการแพ้นะครับคือขอบตาผมที่ผมเป็นเนี่ยผมจะบอกคนดูตอนนี้เลยก็ได้นะครับคือผมเป็นภูมิแพ้นะคนดูนะผมไม่ได้เอาอะไรมาทาหรือว่าผมไม่ได้เล่นเกมผมไม่ได้นอนดึกผมไม่ได้อะไรเลยแต่ผมคือภูมิเป็นภูมิแพ้นะครับคือถ้าโดน อ่ะให้กูโดนอะไรอ่ะ นั่งนั่งเก้าอี้ gaming กูก็แพ้นะครับหลังผื่นขึ้นนะคนดูนะคือแว่นตัวนี้สามารถบิดงอได้ประมาณสามร้อยหกสิบองศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์นะครับแต่ผมพูดมั่วนะครับมันคืออะไรไม่รู้แต่มันเอาง่ายคือมันงอได้เนี่ย กูทำจะพังอยู่แล้ว น้ำหนักเบานะคุณน้ำหนักอันนี้แบบ แต่มันเบาอะเบาแบบ เหมือนอะไรอะมันเบาพูดไม่ถูกอะมันเบาแบบยังไงอะ เบามากครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบความทนทานของแว่น OPHTUS เนี่ย คือผมรู้จักตอนเด็กๆตอนที่ผมเอ่อยังเป็นลูกกอกหรือว่าเป็นดูพวกพี่นนท์อยู่นะครับ คือมันทุบได้ไง ผมรอวันนี้มานานแล้วที่อ่าผมจะได้ทุบ OPHTUS นะครับผม เดี๋ยวลอง ก็สภาพสภาพนี้นะครับ คืออย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยแรงอ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งทับดิ โอ้โห <laughs> มันก็จะค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับ มันเป็นแว่นแบบแว่นยืดหยุ่นเหมือนซิลิโคนนะครับคนดูนะเอ่อทางด้านของแว่นเนี่ยมันไม่มีน็อตเลยนะครับคนดูนะผมสังเกตนี่คือมันจะเชือกมันแบบ smoothing แบบว่า smooth จัดอะแล้วไอ้ที่สำคัญ ดีนะผมใช้หูฟังแบบนี้คนดู ผมใช้หูฟังแบบนี้แม่ทายามถ่ายที่ฉากโฟกัสหน่อยดิ เนี่ยผมใช้หูฟังแบบนี้ดีนะครับ แต่ว่าหูฟังผมพังด้วย คือจริงๆเนี่ยผมเคยใช้หูฟังที่แบบว่าครอบหูแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่คนใส่แว่นเนี่ยผมไม่เข้าใจแต่ว่าเขาเอ่อเอาง่ายๆเลยถ้าใช้อันนั้นอะพอใส่อย่างนี้ปุ๊บตรงนี้มันบาง ตรงนี้มันบางครับคนดูมันบาง มันจะทำให้เสียบเข้าไปในหูฟังของหูฟัง gaming ที่เป็นหูฟัง gaming ครอบอย่างนี้ได้นะครับคนดูนะ นี่นะครับสิ่งที่สำคัญกูดั้งไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าถ้าแบบคนที่มีดั้งนะครับซิลิโคนอันนี้อ่ะทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยบนดั้งนะครับ คือผมเคยมีแว่นแม่ผมหรือแว่นอะไรที่มันเป็นตรงเนี้ยแว่นยายกูจำได้ขึ้นใจเลยจมูกกูเลือดเลย มันเป็นคล้ายแบบพลาสติกซิลิโคนนะแล้วมันปาดอย่างเงี้ย เลือดผมออกครับคนดู คือตอนเอ่อเอาง่ายๆอ่ะ คือแบบมันก็จำอ่ะมันก็ไม่อยากใส่แว่นอีกเลยนะครับพอมันเอ่อเลือดออกนะครับผมอ่าทางด้านของซิลิโคนเนี่ยไม่ใช่มีแค่ตรงดั้งอย่างเดียวนะครับ มันมีตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันอ่าเนื่องจากขอบตรงนี้มันบางแล้ว เราจะกันไม่ให้หูฟังเราหลุดก็มันก็จะมีขอบสภาพขอบแบบอันนี้ด้วยนะครับคุณดูนะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดของแว่นนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้เลย เลนนะครับเลนเอ่อเลนตัวนี้ชื่อว่า Retina X Amber นะครับ คือภาษาอังกฤษผมเนี่ยเกรด สี่จุดห้า นะครับ เรียนเอ่อจบออสเตรเลียนะครับผม มันเอ่อเคลือบเคลือบแสงสีเหลืองของจอคอมนะครับ คือภาพมันจะไม่บิดเบือนอ่ะ สมมติภาพคอมเราเป็นสีนี้ใช่ไหมมันมันมันไม่บิดเบือนอ่ะ มันไม่เออเอาอย่างนี้คือคนไม่คนมันหลอนว่าแม่ไม่หลอนหรอก คือแต่ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เอ่อความคมชัดของภาพ แต่คือถ้าเรื่องของความสบายตาของเรานั่นเองคือครับเวลาเราใส่ปุ๊บแล้วเราสบายตาคือเอาง่ายๆผมเล่นคอม ผมนอนประมาณเจ็ดแปดชั่วโมง ผมเล่นคอมสิบชั่วโมงบวก มั่นใจเลยอันนี้เล่นคอมสิบชั่วโมงบวกแน่นอน คือถ้าไม่มีแว่น ตากูบอด แก่ไปตากูบอดแน่ๆมันจะช่วยกรองแสงสีฟ้านะครับคนดูมันก็เอาง่าย OPHTUS เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องกรองแสงสีฟ้าที่อันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็คือขึ้นชื่อที่สุด เอาง่ายนักแข่งทุกคนใช้ OPHTUS แค่นั้นแหละ อืมเอ่อสำหรับคนที่เอ่อสายตาสั้นหรือเป็นแว่นสายตาเนี่ยมันสามารถสั่งตัดแว่นได้นะครับ คือต้องติดต่อทางเพจเขาไปนะครับ คือจะมาสามารถตัดเลนตรงนี้ได้นะครับ เขาจะคิดราคาตามจริงนะครับ สามารถทักเพจ OPHTUS ไปได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอ่อซื้อขายหรือว่าลิงก์เพจไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากซื้อและอยากตัดแว่นสายตาเนี่ยก็ เอ่อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดนะครับผม เอาง่ายเลยโค้ดส่วนลดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ โค้ดส่วนลดผมบอกไปก่อนผมจะ spoil นะ แต่มึงอย่าไปดูมึงมึงไปดูด้วยนะด้านล่างไอ้โง่ PANDA X ทู นะครับ ก็อย่าลืมไปใส่โค้ดส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับสำหรับคนที่ติดต่อสนใจแว่นสุดบางสุดสมิคลสมิคลงองแงงกองแกงนะครับคนดู pro player อันดับหนึ่งก็ใช้กันนะครับทางด้านของนักแข่งสตรีมเมอร์เอาง่ายๆคือนักแข่งเนี่ยคนดูมันเป็นยากนะแต่สตรีมเมอร์คนแม่งเป็นเยอะแนะนำครับ OPHTUS ขออีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะครับเผื่อคนดูไม่แน่ใจว่ามันแข็งแรง ก็เอาเป็นว่าอันดับหนึ่งเขาใช้กันอย่างพี่แล้วก็นักแข่ง เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ ว่าแว่นจะทนดวงของผมกับแว่นเนี่ยอันไหนจะแข็งกว่ากันนะครับไปโอเคนะครับคนดู <coughs> เข้าสู่โหมดสุ่มแล้วผมจะไปแบบเร่งรีบเลยนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวใจเย็นหน่อยคนดูเซนเกมผมไม่มีนะครับ ตอนนี้ อันดับแรกนะครับ ผมจะไปออมสุ่มร้านค้าเดี๋ยวผมเข้าร้านค้าก่อนว่ามีอะไรให้ผมสุ่มบ้างนะครับผม อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ผมยังไม่มี อันดับแรกสิบกล่อง อันนี้ไม่ได้นะ ฟัง เลนมันไม่เป็นรอยเลยอ่ะ มันคืออะไร มันเป็นเหมือนซิลิโคนกันเลน มันเคลือบมาห้าชั้นนะคุณดู แว่นก็ปกติผมจะบีเลนให้ดูนะครับ เฮีย what กูนึกว่า Gorilla Glass คนดู เลนโคตรแข็งกูนึกว่า Gorilla Glass what the fuck what the hell what the shit โอ้โหเวลาอุ้ยทำไมเวลาใส่แล้วภาพมันสดจังวะ อันดับแรกครับ ไปอันดับสองไป เอ้ยไม่ใช่อันดับแรก อันดับสอง ไม่ได้อีก แว่นกูจะพังไหมเนี่ย แต่ผมว่ามันมันมันเกินไปอะเลนมันไม่เป็นรอยเลยดูดิ คือตอนนี้เลนผมจับจนเบลอหมดแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เป็นรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับคุณดูนะ แว่นกูก็ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอนั่งทับเผื่อคนดูไม่เชื่อไงนั่งทับ มาเดี๋ยวลองใส่แว่นเล่นเกมเหมือนดูนะครับคนดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม มา เฮ้ย ค้าง คือมันค่อนข้างที่จะตัดแสงสีฟ้าไปเลยนะผมลองจึ๊บดู อือหือ คือภาพอาจจะออกแนวประมาณอ่าเหมือนเหมือนการตั้งค่าในคอมอะถ้าใส่แว่นอันเนี้ยคือภาพมันจะชัดขึ้นแล้วก็มันจะเพิ่มความสมจริงให้กับภาพนะครับคนดูก็เอาง่ายๆคือภาพมันไม่ค่อยบิดเบือนไปจากเดิมอะภาพมันจะชัดขึ้นอะเอาง่ายคือภาพไม่เอ๋อดูนะผมจะเห็นหัวไปโคตรชัดเลยโอ้อันนี้อันนี้อยู่ที่คนคนยิงโง่อ่ะไปไงพอเห็นหัวชัดแล้วก็หัวแตกอืมเจอแว่นกูเข้ามาไอ้แกเฮ้ยเสียงตีนเต็มเลยอ่าอีกหนึ่งหัว อีกหนึ่งหัว อีกหนึ่งหัว สี่หัว งงสี่หัว คือมึงหล่นรถเครื่องมึงไม่พังกูถามกูบอกตรง หล่นรถเครื่องไม่พังอ่ะผมพูดตรงๆเลยคนดู คือแบบโคตร god มัน fucking god กีสกัสมากอ่ะ คือมึงหล่นรถเครื่องไม่พังอ่ะคำเดียวเลยคือหล่นรถเครื่องไม่พังนะครับคนดูก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับ OPHTUS นะครับคนดูสำหรับคนที่ชอบเนี่ยอยากซื้อเนี่ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ติดต่อซื้อแว่น OPHTUS อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนี่ล่ะภายในถูกหนึ่งร้อยบาท
เด็กเหี้ยคนหนึ่ง เย่มาโย่สามารถทำแผ่นดินสะเทือนได้แต่กูไม่โชว์หรอกหน้าด้านด้านสันดานในควายไอเด็กชิบหายต้องโบท็อกลอกผนังมดลูกของมึงมาแปะปากหนังหน้ามึงดูยังใหม่ถ้าพูดออกไปก็มึงนี่แหละกากฝากไอฟิวเจอร์ไอเด็กอนามัยเด็กแคมปัสแรปมึงโคตรจะเสี่ยวดูตบให้เยี่ยวเป็นแลคโตบาซิลัสจัดหนักๆมันคงไม่ยากให้สมพรปากเด็กมอต้นกูแปลงร่างและอาละวาดเป็นควยพิฆาตมาฟาดก้น